สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้จะมา ร้องไกด์เพลง ที่เขียนเอาไว้นะครับ ระหว่างบันทึกเสียงนี้อาจจะมี รถลาวิ่ง เข้ามารบกวนบ้างนะครับอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ติดถนนครับ ชื่อเพลงเจ้ากาสัญญารักครับลองฟังกันดูนะครับ ด้อยศักดินาวาสนาเพียงกาตัวน้อยเปรียบเช่นดังแสงหิ่งห้อย ลอยเลื่อนเคลื่อนคล้อยลับไป ไม่มีปัญญาไขว่คว้าดาวเดือนมาให้ หากมีแค่เพียงดวงใจ มอบให้ด้วยใจรักจริง ด้วยความคิดถึง ตราตรึงซึ้งใจตลอด ทุกคืนพร่ำเพ้อกายกอด หมอนข้างอ้างว้างเสียจริง ช่างทรมานร้าวรานเกินใจประวิง อยากเอ่ยความในยอดยิ่ง รักจริงมิเคยเสื่อมคลาย ฝากเดือนและดาวพร่างพราวสกาวเวหา ตอกย้ำถ้อยคำสัญญา วาจาไม่เคยเสื่อมคลาย ไม่ลืมดอกนา สายลมช่วยพัดพาไป ผ่านพริ้วพร่างพรมเรือนกาย มอบความห่วงใยไฟหา ด้วยแรงแห่งรัก ชักพาหัวใจซื่อตรง ด้วยใจรักข้ามั่นคง ไม่เคยพะวงร้างลา ขอบุญกุศล ช่วยดลความรักของข้า คืนกลับดังคำสัญญา เจ้ากาตัวน้อยไม่ลืม ฝากเดือนและดาวพร่างพราวสกาวเวหา ตอกย้ำถ้อยคำสัญญา วาจาไม่เคยเสื่อมคลาย ไม่ลืมดอกนา สายลมช่วยพัดพาไป ผ่านพริ้วพร่างพรมเรือนกาย มอบความห่วงใยไฟหา ด้วยแรงแห่งรัก ชักพาหัวใจซื่อตรง ด้วยใจรักข้ามั่นคง ไม่เคยพะวงร้างลา ขอบุญกุศล ช่วยดลความรักของข้า คืนกลับดังคำสัญญา เจ้ากาตัวน้อยไม่ลืม ตอกย้ำถ้อยคำสัญญา เจ้ากาตัวน้อยไม่ลืม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ